สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกลับมาพบกับพี่กับน้องคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปพบกับปู่ปักใต้ครับ ซึ่งขณะนี้ปู่ปักใต้ก็อยู่ในสายกับเฮฮาครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้ส พาโชคก็ได้รับความอนุเคราะห์จากเฮฮาพารวยครับ ก็ต้องขอขอบคุณเฮฮาพารวยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ เอาพี่น้องก็ตามส พาโชคมาด้วยครับเด้อเดี๋ยวสิพาไปฟังว่าปู่ปักใต้เพิ่นสิได้เลขตัวใดสำหรับงวด วันที่1กันยายน 2564 นี่ครับ ตามส พาโชคมาครับ
เนื้อก็คือ งวดที่เอางวดที่ว่ามันออก705ก่อนเนาะ
ครับ แต่ว่าผมยังจะไม่ได้จดตัวเลขนะครับ
ยังไม่จดจะเล่าให้ฟัง
ครับ
คือว่า งวดที่แล้วให้เลขเด่นในตารางไปน่ะ0กับ5มาตัวใช่ไหม
ครับผม
1กับ6มาตัว
ครับ
2กับ7มาตัว
ครับ
0กับ3มาตัว
ครับ
1กับ4มาตัว
ครับผม
2กับ5มาตัว
ครับ
แต่ส่วนมากมันจะเข้าเลขเด่นส่วนมากมันจะเข้า บรรทัดแรกแล้วก็บรรทัดสุดท้าย ทั้งสองสูตรเนี่ย
ครับ
สูตรแรกก็เข้า0กับ5บรรทัดสองมันเข้า1กับ6มันไม่เข้า
ครับ ครับ
มันมาเข้าบรรทัดสุดท้ายคือ2กับ7
ครับ
และสูตรสองมัน0กับ3มันเข้าบรรทัดแรก
ครับ
แล้วก็ตรงกลางไม่เข้ามันจะเข้าบรรทัดที่3
ครับผม
พอเข้าใจเนาะ
ครับ เข้าบรรทัด
ทีนี้ก็งวดปัจจุบันจะถึง
ครับผม
กันยา
ครับ
9กับ4มาตัว
9 9กับ4มาตัวนะครับ
ทำเป็นตารางมันจะได้เข้าใจง่าย9กับ 9แล้วก็ลบแล้วก็4อย่างนี้นะ
ครับ 9 กับ4มาตัวนะครับ
ต้องกลับก็ได้
เอาขออนุญาตโชว์ตัวเลขเลยนะครับ
ได้จดไว้บ้างแล้ว
ได้จดไว้บ้างแล้วนะครับผม
9กับ4มาตัว0กับ5มาตัว1กับ6มาตัว
จ้า
เด่นสุดก็คือ9กับ4แล้วก็1กับ6 0กับ5ไม่ต้องเอาเพราะว่ามันส่วนมากมันจะไม่ค่อยมา
เด่นสุด9กับ
ลงบรรทัดที่ 2
4แล้วก็1กับ6เด่นสุดนะคะ
9กับ4ไม่ใช่เด่นบนหมดเลย4ตัว9กับ 4เด่นบน1กับ6เด่นบน
ครับ
จ้า
6กับ7เด่นบน8กับ 9เด่นบน
ครับ
มาตัว7 8 7 8เนี่ยตรงช่องกลางนี่ มันก็ชนกันแสดงว่า8กับ9มาตัว7 6กับ7มันก็ชนกับ7กับ8ก็แสดงว่า งวดนี้ เด่นสุดก็คือ9กับ6
ครับ
ถ้าวิ่งบนก็วิ่ง9กับ
ครับผม
นี่คือเลขวิ่งนะคะ
6 มา 1,000,000%
9กับ6มา1,000,000%นะครับ
มา1,000,000% แล้วก็3ตัวตรง 796
สามตัวตรง
สามตัวตรง
796เหรอคะ
796ตัวตรง
ครับ
เดี๋ยว
796นี่ตัวตรงแล้วก็
เอา796ด้วยเอาที่แรกหนูเขียน769
พูดผิดไงวันตอนนั้นพูดผิด
เอาเป็น 796ใช่ไหมคะ
โอ้ เป็น 796นะครับ
796นี่ตัวตรงของสูตรมัน
อ๋อ796
แต่ว่าอยู่ในตารางมันไม่มีแต่ว่ามันส่วนมากจะเข้าอย่างนี้ตามทิศทางที่มันเคยออก
ครับ
แล้วก็ถ้าหากว่ามันไม่ออก796มันก็จะมา967
9ก็จะมา 967นะครับ
967
ใช่มันจะเป็นลักษณะนี้ฉะนั้นเอาเด่นสองตัวเนี้ย
ครับ ครับผม
แล้วก็ตัวรอง964
ตัวรอง964
ถ้าหากว่า964ไม่มามันก็จะเป็น94ล่างเลย
ถ้า
ครับ
เพราะ
964 ไม่มาเป็น 94
ว่ามันเด่นทั้งสองเพราะว่ามันเด่นทั้งสองตัวเนี้ยแต่ถ้าหากว่า964ไม่มาปุ๊บ มันก็จะเป็น796แล้วก็94จะลงล่าง เหมือนงวดที่มันออก
ครับ
969ล่าง69ล่างแล้วก็26 261บนน่ะมันจะออกลักษณะนี้เดียวกัน
ครับ
ทีนี้ก็ ตัวกัน เฉยๆนี่ไม่เล่นก็ได้เล่นก็ได้
ครับ
486 486
ตัวกัน486
486ตัวกัน
ครับตัวกัน486นะครับ
เผื่อมันหลุดเผื่อมันหลุด
ครับ
ถ้าเล่นเป็นหลักสองตัวเนี่ยก็มีเล่นหลัก9 หลัก7หลัก6
ครับ 4 ครับ
ก็จะมี94
ครับ
95 94 95 96 97 98
94 95 96 97 98เพิ่ม
ล่างเหรอคะ
ล่าง
อันนี้หลัก9 ทีนี้หลัก
ล่างใช่ไหมคะ94 95 96 97 98
97 98แต่ว่าเน้นๆก็คือ9 96 96กับ 79
นี่คือล่างใช่ไหมครับ
96กับ97เน้นๆ
ล่างเหรอคะ
มันเป็นได้ทั้งล่างทั้งบนแต่ว่าเน้นบน
ครับ
อ๋ออันนี้คือบนแต่ล่างเป็น94เหรอคะ
94ถ้ามันมาหลัก9ก็94ถ้ามันไม่มาหลัก9ก็จะมา87กับ71เอาบนก่อนมันจะได้ไม่งง
<laughs> ตอนนี้
ครับ
เอา
ก็เริ่ม
บนก่อนทีนี้เอาหลัก9เอาแล้วเนาะทีนี้ก็หลัก7
ครับเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวเปลี่ย
อ๋อ
นกระดาษ
จับคู่ จับคู่
จับคู่
จับคู่
สองตัวบน
สองตัวบน
ครับ
หลัก9เอาแล้วเนาะ
เอายังหลักเก้า
94 95 96 97 98
94 95 9 7
บ่มี96 บ่
96 97 96 97 98
6 96 97 98นะครับ
ทีนี้ก็ถ้าเน้นนะเน้นสุดๆเลยก็คือ96กับ97
เน้น96กับ97นะครับ
94รอง94รอง
ครับ94
94 95นี่เป็นตัวรอง94 95เป็นตัวรอง
ครับ
แล้วก็ถ้าหลักเจ็ดก็จะเป็น71
ครับหลัก7บน นี่
4
คือบนนี่คือบนนะครับ
บน
ครับ7อะไรนะครับ
4 71 74 76 79 78 71 74 75 76 78 79
โอ้ยังขาด75เอา75
75เอากันไว้เฉยๆเรา75
ครับมีตัวเน้นไหมครับหลัก7
หลักเจ็ดก็เน้น79
เน้น79นะครับ
กับ76
กับ76
71เนี่ยกลัวลงล่างไม่เน้นถ้าเน้นก็เน้นล่าง
ครับต่อไปเป็นจับคู่ล่างนะครับอาจารย์
หลักหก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 
โอ้โห
โอ้เยอะเลยนะ
หลักหก
เยอะนะ
ครับ
พระอาจารย์บางที
เอาให้ดูเฉยๆแต่ว่าถ้ามันมามันจะมาลักษณะนี้ให้เป็นดูเฉยๆแต่ว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะหรอก
ครับ
ก็จากวงกลมไว้นั่นแหละเน้นนั่นแหละ
ครับเอามาให้
เน้นๆน่ะ
FC ดูเฉยๆ
เอาให้ดู
ครับ
เฉยๆเพื่
ในส่วนตัวที่จะให้ลงทุนก็คือขีดเส้นใต้นั่นแหละ
อชอบ
สีแดง
เอาตัวที่ติดเส้นใต้แต่อันนี้ให้ดูเฉยๆแต่ว่าเผื่อคนชอบ
ครับ ครับ
ทำไมไม่ให้ ชัดเจนนะแต่ว่ามันเผื่อกันหลุด
จ้า ครับ
ก็มี64ก็มี64
ล่างใช่ไหมครับ
ไม่ใช่บนก่อนเอาบนก่อน64
เอามาเขียน
64
เอาเดี๋ยวรอ
64
67
6
64 67
4 6 7
68แค่นั้นเองสามตัวละหก
6 8
64 67 68 69แค่นั้นเองหลักหก มันก็ชนกันอยู่แล้วอ่ะมันชนกันอยู่แล้วกับเป็นเลขที่เด่นๆหลักเก้ากับหลักหกมันก็ตัวเดียวกันมันก็ชนกันอยู่แล้ว มันก็เด่น96 97ใช่ไหม
จ้า
แค่นั้นเองข้างบนอ่ะข้างล่างก็94 94เด่น รองก็8 8กับ7 8 7กับ71แค่นั้นเอง
ล่าง 9 9 4 8 7แล้วก็ 71
ล่างมีสามตัว ล่างมีสามตัว94
87แล้วก็8แล้วก็71
ใช่
จ้า
แต่ว่าน่าจะถ้ามันออก9ล่าง9บนมันก็จะเป็น94 95 96นะ แต่ว่าเน้นให้ตัวเดียวคือ94
จ้า
94ที่เหลือก็ลองหมดแต่ว่า เด่นสุดบนก็คือ769 796
เด่นสุด796ฝั่งนี้นะคะ
796ลอง796แล้วก็967นะกลับด้วยตัวนี้เป็นตัวตรง
จ้า
967 76 796เป็นตัวตรงและตัวเด่น มั่นใจ1,000,000%
1,000,000%
1,000,000% ตัวนี้ซับเล่น2ตัวด้วยถ้าใครชอบ แล้วก็เด่น2ตัวก็96 97แล้วก็9697นั่นแหละ
จ้า
เด่น2ตัว96 97ลองก็964แล้วก็486แค่นั้นเอง
จ้าเขียนไว้แล้ว
กันหลุดข้างบน ข้างล่างก็94เด่นสุด
ครับ
ก็87 71ลองแต่87นี่ก็สวยแต่ว่าถ้าหลักหนึ่งมา71ตัวเดียว
ครับ
เลขล่าง ถ้าหลัก9มา94 95 96มีแค่เนี้ย
ครับผม
ถ้าหลัก8มาก็84 85 86แต่ว่าไม่เอา
ครับในส่วนของอาจารย์ที่จะให้
แค่เนี้ย
FC ลงทุนก็คือขีดเส้นใต้สีแดงใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
ครับก็มี96 97 76 79บน
ใช่
ครับในส่วนล่างก็คือเด่น94นะครับ ในส่วน3ตัวบน796 769 967นะครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าในส่วนอื่นที่ไม่ขีดเส้นใต้ก็สุดแท้แต่พี่น้อง FC นะครับจะพิจารณาเอาเองแม่นบ่ครับอาจารย์ครับผม
แล้วก็ ดับบน
ครับ
เลขไม่น่าลงทุน
เอามีดับด้วยใช่ไหมครับ
ดับเป็นตัวนะดับเป็นตัวมี0มี2มี3ดับบน
อ้าว โอ้มีสุ
ทุกหลัก
ครับ
0 2 3ดับทุกหลัก
ครับ
บน
ดับบน
ดับบน
มี
ดับล่าง2 2 3 2 3
ดับบนมีตัวอะไรครับผม
หลัก0มี0มี0มี2มี3
มี0มี2มี3
ดับล่างมี2กับ3
ดับล่างมี2กับ3นะครับนี่ครับ
ทุกหลักนะทุกหลักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยดับหมด
ดับหมดนะครับ
ดับหมดเหลือเลขเด่นอยู่4ตัว ที่สวยที่สุด
ครับ
7 6 9 4กันเองเด่นสุด
7 7 6 9 4เท่านั้นเองที่มีเด่น
ครับเด่นสุด
ครับเด่น
เน้นบน
เน้นบน
7 6 9 4เน้นบน4ตัวนี้
ครับ ครับ
มาได้ทั้ง3ตัวทั้ง2ตัว
ครับ เอาอาจารย์ครับ ผมจะขออนุญาตนะครับ เพราะว่าเวลาก็ มา เลยมานานนะครับสำหรับแนวทาง
พอสมควร
ตัวเลขนะครับที่ ควรจะมานะครับควรที่จะน่าลงทุนก็มีเลขเด่นมี7มี6มี9มี4แม่นบ่ครับอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
ครับในส่วนที่ขีดเส้นใต้สีแดงนั้นก็คือตัวเน้นตัวหนักนะครับทุกตัวนะครับไม่ว่า3ตัว2ตัวไม่ว่าจะเป็นบนเป็นล่างนะครับ
ใช่
สำหรับแนวทางตัวเลขของอาจารย์ปู
ใช่ใช่
จาก ใต้นะครับขออนุญาต
รัก ใต้เอาใต้ใต้ก็ได้ใต้ก็ได้
ครับจากใต้นะครับหรือว่าจะให้เปลี่ยนชื่อเป็นอาจารย์อะไรครับผม
ใต้ก็ได้ใต้ก็ได้จะใต้
ใต้นะครับเอาสำหรับแนวทางในงวดนี้งวดวันที่1กันยายน2564นะครับ จากหลวงปู่จากใต้นะครับเพิ่นไก่แนวทางมาดีดีนะครับพี่น้องครับอย่าว่าหลายตัวนะครับทั้ง หลวงปู่หรือว่าอาจารย์เล่าก็ให้เฮาได้รับพิจารณาเบิ่งว่า พิจารณาเอาเองนะครับจะว่าหลายตัวนะในส่วนที่หลายตัวนั้นคืออาจารย์ให้มาให้ดูพิจารณาดูเองนะครับในส่วนที่จับคู่
งวดที่แล้วก็เข้าอยู่นะบอกโยมด้วยแต่ว่าไม่ได้ลง
ครับ ถือว่าเป็นงวดแรกนะครับที่ให้ เป็นเสียงคลิปจากอาจารย์นะครับขอบคุณอาจารย์ นะครับที่ให้แนวทางมานะครับผม
ให้ตารางเขาไปดูด้วยก็ได้เขาจะได้มั่นใจ ทำเป็นตารางนะ
ครับ
โยม ทำเป็นตารางโชว์ให้เขาเห็นว่ามันมีตัวเด่นมีอะไรบ้างมี9กับ4 0กับ5 1กับ6 6กับ7 7กับ8 8กับ9แล้วก็ให้เด่น6กับ7แล้วก็8กับ9แล้วก็1กับ6 9กับ4อย่างนี้น่ะเขาจะได้จับถูก
ครับผมทำเป็นตารางให้แล้วครับ เขียนเป็น
แล้วโชว์ให้เขาดูด้วยนะ
ครับโชว์เป็นรายละเอียดเลยครับอาจารย์ครับ
เขาจะได้เข้าใจ
ครับผม รายละเอียดลงรายละเอียด ทุกชุดนะครับอาจารย์รายละเอียดแล้วนะครับผม
งวดนี้มั่นใจ1,000,000%ถึง9 ถึง 9 6เสียงเนี่ย
ครับ มั่นใจ1,000,000%
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางจากปูปักไต่ครับให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เอาเด้อครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องให้ไว้พอเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ พี่น้องมักชอบตัวใดก็จังนำไปลงทุนได้ครับเด้อครับบ่มักก็ หลุดผ่านครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ